ใช่ไหม
บางม่วงตะกั่วป่าบางม่วง
บางม่วง
อ๋อโอเค สวัสดีค่ะอ้ำนะคะ วันนี้นะคะอ้ำก็มาเยี่ยมคุณแม่สุพิษนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าตะกั่วป่านะคะ หรือบางม่วงใช่ไหมคะคุณแม่ ก็คือก่อนหน้านี้คุณแม่นะคะก็คือเป็นเกี่ยวกับโรคมะเร็งนะคะ ปากมดลูกนะคะ แล้วก็เป็นโรคไตนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเส้นเลือดสมองตีบเฉียบพลันด้วยนะคะ ก็คุณแม่เนี่ยก็คือไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ ที่วชิระที่ภูเก็ตนะคะ ก็อ่านะคะ ก็เข้าโรงพยาบาลเนี่ยตอนวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ พฤศจิกายนนะคะอ่านะคะ แต่หลังจากที่คุณแม่ทานไปหนึ่งกล่องห้าซองเท่านั้นเองนะคะ ทาน Bizzler นะคะไปหนึ่งกล่องห้าซองก็ก็ออกจากโรงพยาบาลได้ แล้วก็ตอนนี้คุณแม่ทานนะคะ มาประมาณสี่กล่องแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้อาการคุณแม่ดีขึ้นมากๆเลยนะคะ วันนี้อ้ำก็เลยมาเยี่ยมเยียนคุณแม่นะคะ เดี๋ยวให้คุณแม่เล่าให้ฟังนิดนึงว่าก่อนหน้านี้อาการเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่
ก็ เบลอเบลอไม่ค่อยรู้เรื่อง นอน
ค่ะ
เบลอเบลออยู่
ค่ะ
ไม่เบลอเบลอไม่ค่อยรู้เรื่อง พอได้กินยาไปดูสดชื่นขึ้นได้เนี่ย
อืม ตอนนั้นคุณหมอบอกว่าคุณแม่เนี่ยก็คืออาการนี่ห้าสิบห้าสิบเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะห้าสิบห้าสิบ
ค่ะ
แต่ คุณแม่ก็จำอะไรไม่ได้ตอนนั้นนะ
อืม ตอนตอนนั้นอาการร่างกายของคุณแม่เป็นยังไงบ้างคะพอที่แบบพอเราได้แบบจำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็รู้สึกว่าแย่แย่มากแบบว่า จำเลยก็ไม่ค่อยได้ แม่ว่าจำเพื่อนฝูงเลยก็ไม่ค่อยได้
อืมค่ะ แล้วปวดตามตัวไหมคะ
มีเหมือนกันค่ะ มีปวดตามตัวอะไร
ค่ะ คุณแม่เป็นมะเร็งมดลูกระยะไหนคะคุณหมอบอกไหมคะ
ในระยะ สี่ค่ะ
อ๋อระยะที่สี่แล้วนะคะเป็นเป็นมานานหรือยังคะแม่
เพิ่งเป็นเพิ่งพบค่ะ
เพิ่งคือเพิ่งพบใช่ไหมคะพบก็คือเป็นระยะสี่เลย
ค่ะ จ้า
อืมอ๋ออย่างนี้ดีกว่าเราให้คนใกล้ตัวนะคะพี่หมูคะอ่าเชิญนิดนึงค่ะพี่หมูเนี่ยก็คือเป็นเป็นเป็นลูกของเป็นลูกชายของคุณแม่สุพิษนะคะเดี๋ยวให้พี่หมูเล่าอาการคุณแม่ให้ฟังนิดนึงนะคะอ่าว่าคุณแม่มีอาการยังไงบ้างอ่าเดี๋ยว เนี่ยค่ะเล่าเล่าเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะ
มายกวันนี้ใช่ไหม ไม่คือตอนแรกๆตอนที่อยู่โรงพยาบาลใช่ไหม
ค่ะ
ผมก็ทำการอยู่ตะกั่วป่าผมหมอ
อ่า
หมอสั่งให้มาคือว่าหมอใหญ่สั่งให้ผมไปคุยกับหมอ ว่าผมไปถึงผมไปถึงปุ๊บใช่ไหมหมอก็บอกว่า จะให้หมอรักษาแบบไหนถ้าแม่คุณอยู่ภาพแบบห้าสิบ หรือว่าจะให้แกหลับบายบายหรือว่าให้หมอช่วยเต็มที่หนึ่งเจาะเจาะอะไรครับ
ค่ะ เจาะคอเหรอ
เจาะคอเจาะคอ
อ๋อตอนแรกหมอจะเจาะคอด้วย
คอเจาะคอปุ๊บใช่ไหมเอามาปุ๊บ ไม่เจาะคอปุ๊บแม่หมอปุ๊บ ผมบอกหมอว่าถ้าแกไปสบายใช่ไหมเหมือนว่าหลับแล้วหลับปุ๊บ
ค่ะ
แล้วก็คล้ายๆว่า ให้แก สบายถ้าถ้าแกแบบรู้สึกแบบว่ามาทางเราใช่ไหมเราก็ให้หมอช่วยเต็มที่แต่ว่าทำเพื่อได้อย่าเจาะคอ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็มาปุ๊บเหมือนหน้าผมแนะนำมาอยู่หน้าพันแนะนำมาพี่ฮันนั้น
ค่ะ ค่ะ
พอตอนแรกปุ๊บผมก็ไม่เชื่อผมขอพี่ฮันหนึ่งซองก่อน
ค่ะ
แล้วทำแล้วให้พี่ฮันไปถามแกว่าแกกินไหม
อื
ถ้าแกกินปุ๊บเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็โทรหาพี่ฮัน
ม ค่ะ
สมมติว่าแกกินปุ๊บ ตอนแรกลิ้นแกเป็นฝ้า
เป็นฝ้าขาวๆเหรอคะพี่พี่
เป็นฝ้าฝ้าฝ้า เป็นฝ้าขาวๆกินปุ๊บผมหาพี่ฮันบอกเอามาสองกล่องก่อน
ค่ะ
แต่ว่า แกก็อาการดีขึ้นดีขึ้น
ค่ะ
ดีขึ้นขึ้นแล้วปุ๊บ แล้วอยู่ช่วงนึงหมอว่า
เอาไมค์เข้าไปใกล้นิดนึงค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
หมอถือว่า
เอาเข้าใกล้ๆเลย
นะ
อืม
ก็คือว่าคล้ายๆว่าหมอมาดูอาการแล้วบอกว่า
ค่ะ
ค่าเม็ดเลือดแกต่ำแล้วไป
ก็จะติดเชื้อง่ายใช่ไหมคะ
ก็ติดเชื้อให้แล้วก็คือว่าทำให้ บอกหมอให้หมอ ให้แกอยู่ห้องพิเศษ คือว่าทำให้ปลอดเชื้อ
อืม ค่ะ
อยู่ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์
อืม
ดูอาการแกดีขึ้นแกมี กายภาพบำบัดมาช่วยแกยกยืนขึ้นดีได้ทำอะไรได้ หมอให้กลับบ้าน
ค่ะ
แล้วเรามาสักสองอาทิตย์หมอจะนัดมาอีก อันนี้ผมไปครั้งที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบแปดนี่คือหมอไตหมอไตคือว่าไปปุ๊บหมอก็ตกใจว่าทำไมร่างกายแกดีขึ้น
อืม ค่ะ อ
ไตืจะ
ม
จะจะไตวายมาเหลือสามแต่ว่าสามบวก ไอ้อย่างอื่นแกดี
อืมก็ลดลงเยอะเลยใช่ไหมคะจากไตวายนะคะก็เหลือสาม
เหลือมาก ครับ แล้วคือว่าหมอโอเคเลยหมอให้ยามาสองเดือน
ค่ะ
แล้วผมกลับบ้านแล้วมาอีกวันไปเจอหมอมะเร็ง หมอมะเร็งปุ๊บเห็นแกดีปุ๊บ
อืม
คือว่าหมอจะถามว่าพร้อมจีให้คีโมยังคนไข้พร้อมแล้วคนเฝ้าพร้อมหรือยัง
อืม
เพราะว่าคนเฝ้ายังไม่พร้อมที่เดี๋ยวเลยไปสักหนึ่งเดือนเดี๋ยวก็เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ว่าจะพร้อมวันไหน
<laughs> เออค่ะ ค่ะ อื ม
โอเคเนี่ย
ก็ก็พอคุณแม่ตอนนี้คุณแม่ก็ทานมาประมาณสี่กล่องแล้วใช่ไหมคะกี่กล่องแล้วคะ
มาประมาณสี่กล่องครึ่งได้
สี่กล่องครึ่ง
อาการแม่ดีขึ้นยังไงบ้าง
อ่ะ
อาการแม่คือหนึ่งจากคนจะ ช่วยตัวเองไม่ได้กลับมาช่วยตัวเองได้จะนอนที่เป็นเพิร์สนี้ไม่ใช่วันเสียเพนนี่คือว่าวันหอ
ค่ะ วันละห่อเลยเหรอคะ
หอหอประมาณสามร้อยที่แบบ
อ๋อ
แบบคล้ายๆสวมไหม
อ
คือว่าแบบคล้ายๆว่าเบอร์ใหญ่
ืม ค่ะ
สามห้าถึงห้าห้าวันหอตอนแกท้องเสีย
วันละห่อใช่ไหมคะ
เรามาปุ๊บมาปุ๊บแล้วแกก็เสียแกก็ดีขึ้นวันนี้แพมเพิร์สไม่ได้ไม่ได้
ไม่ไม่ต้องใส่แล้ว
ไม่คือว่าแพมเพิร์สไม่ต้องใส่แล้ว
โอ้สุดยอดเลย
ไอ้นี่คือว่าแพมเพิร์สนี่ยังอยู่ที่บ้านเยอะอยู่พอผมซื้อเป็นห่อใหญ่ห่อไปสามสิบชิ้น
ค่ะ อืม
นี่ใช้มาสองสามชิ้นเหมือนว่าผมนั่งรถไกลๆต้องใช้แพมเพิร์ส
อ่าค่ะ
เพราะหนึ่งเวลาถึงปั๊มไปก็ว่ากว่าแกจะลงรถเดี๋ยวเยี่ยวใส่ผ้าถุงหมดนั่นนะก็ใส่ไปก่อนแต่ว่าถ้าเจ็บขี้โอเคมันสวยใส
ก็แบบว่า อ๋อ อืมค่ะ
นะโอเค
อืม
รู้รู้สึกยังไงบ้าง
อ่า
หลังจากที่แม่ได้ทานบิสเลอร์ดีใจไหม
ไม่ ไม่คือว่ารู้สึกว่าคือว่าถ้ารู้สึกว่า แม่ถืออาการดีขึ้นผมให้แกกินต่อต่อเนื่องเรื่อยๆ
ค่ะ อืม
เพราะอันนี้ทำไมคือว่าหนึ่ง มีญาติพี่น้องแกยังเยอะคือผมจะติดต่อไปเรื่อยๆนั่นนะครับ
อืมก็คือเหมือนเราอยากจะแนะนำสิ่งดีๆให้กับคนใกล้ตัวด้วยเพราะว่าเห็น
นำใคร
ตอนตอนนี้พี่หมูสั่งกี่กล่องแล้ว
ผลกับคุณแม่ ตอนนี้พี่พี่หมูสั่งไปคุณแม่กี่กล่องแล้วคะทั้งหมด
นี่ผมสั่งไปประมาณแรกไปแรกสอง
สองแล้วก็มาสิบสองสิบสิบสี่
แล้วก็ สิบสี่
ให้แกพูด
ใช่ไหมคะ
สิบสี่แล้วก็มาสั่งแบบ มาสั่งแบบสิบสองกล่องหนึ่ง
อ๋อก็เป็นประมาณ
สามสิบกว่ากล่องได้
สามสิบกว่ากล่องแล้ว
ได้ครับ
อื
ให้คุณแม่ได้กินดี
ม
ครับคือให้แม่กินแล้วให้คือว่า รักษาการให้แกช่วยตัวเองได้ไม่ต้องให้เดินแบบปกติคือรักษาแบบว่า
อืม ค่ะแต่ว่าคุณแม่หน้าตาสดใสขึ้นมากเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่อ้ำเห็นแบบในรูปเนี่ยคือแบบว่า
ไม่ต้อง ได้ได้
คือเหมือนที่หมอบอกเลยน่าจะห้าสิบห้าสิบเพราะว่าแบบตอนนั้นคือสภาพคุณแม่แย่กว่านี้เยอะเนาะ
นะครับครับโอเคครับ
อืมตอนนี้แบบหน้าตาสดใสมาก
ให้ให้แม่พูดบ้างถามแม่แม่เป็นยังไงบ้าง
อ่ะให้อ่ะให้คุณแม่พูดบ้าง
จ้ะ
อ่าเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่
ได้นะ ก็
ดีใจไหมดีใจไหมตอนนี้เราเราดีขึ้นมากขนาดนี้ดีใจไหมคะ
ดีใจค่ะเนี่ยสุขภาพดีขึ้น
อ่า สุขภาพดีขึ้นแข็งแรงขึ้นสดใสขึ้นใช่ไหมคะ
ใจแกแก ค่ะ
อื
ดีขึ้น
ม
อยากอยากแนะนำคนที่แบบมีอาการแบบนี้บ้างไหม
ค่ะก็ อ่า อยากแนะนำ อ่าอยากแนะนำพี่ๆเพื่อนๆหรืออ่าคนที่เป็นเหมือนเราอะไรอย่างนี้ไหมคะอยากให้เขาแนะนำให้ทานไหมคะ
อ่ะ อ่าแบบว่า ถ้ามีโอกาส อยากจะให้แก่เพื่อนๆอะไรได้ทานเหมือนกับป้าบ้าง
อืมเพราะว่าเราทานแล้วสุขภาพดีก็อยากให้คนอื่น
อ่าจ้า อ่า
ทานวันละกี่ซองครับตอนนี้
สุขภาพดีเหมือนเราใช่ไหมคะ
ค่ะ
คุณแม่ทานวันละกี่ซอง
สองซองค่ะ
สองซองนะคะต่อวันนะคะโอ้
ค่ะ
ก็คุณแม่นะคะทานมาตอนนี้ก็ประมาณเริ่มเข้ากล่องที่ห้าแล้วใช่ไหมคะพี่หมู นะคะก็ทานมาประมาณวันละสองซองนะคะก็ ก็ดีขึ้นมากเลยนะคะตอนนี้คุณแม่ก็ไม่ปวดตามร่างกายแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะไม่
ไม่ปวดแล้วนะคะโอเคนะคะวันนี้ก็ขอบคุณคุณแม่กับพี่หมูมากเลยนะคะที่มาเขาเรียกว่ามาเป็นแชร์นะคะประสบการณ์ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะโอเคค่ะวันนี้เราก็ลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบา
ได้ได้ได้ ครับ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 โอเคครับครับ
ยสวัสดีค่ะ